เออ
ทำไม มึงทำกับกูแบบนี้วะ
เดี๋ยว
ทำไมมึงทำกับกูแบบนี้
มึงไปบอกผู้ชายว่ามึงเห็นผีเนี่ยนะ วันนี้มึงร้องให้หมดเลย
เริ่มที่ไหนจบที่นั่นเว้ย
ทิ้งขยะด้วย ไปเลยครับลุง
เดี๋ยวลุงอย่าเพิ่งไป
ทำไมอะ
นั่นไง สองพ่อลูกอะ
ไหนอะ
มาได้เลยค่ะ
ออกรถเลยครับลุง
พังมาอีกแล้วเปิดโฮมสเตย์หรือว่าเปิดสถานบำบัดวะฮะ
ช่วงโลมาคนเดียวแบบนี้ถ้าไม่พังอะเขาไม่มากันหรอกหนู ไอ้พวกอกหักเนี่ยมาสภาพเดียวกันหมดนี่แหละ ส่วนใหญ่คนนี้นะ ไอ้คนนี้เนี่ยสวยเหมือนเอลซ่า
นั่งดีๆดิ
ต้องขี่ดีๆดิ
เธออยู่นิ่งๆนะ มาจากไหนเนี่ยโอ้โหแม่งมาทั้งครอบครัวเลยถอดเสื้อ เดี๋ยวทากออกให้ไงเร็ว
ทำไมต้องมาหาพี่เขาด้วยอ่ะ
เขียนเรื่องผีก็ต้องมาหาคนเห็นผีดิ
ถามกูก็ได้
เห็นผีเหมือนกันเหรอ
ถ้าเขาอยากให้เห็นอ่ะเดี๋ยวก็ได้เห็นเองแหละ
ขู่
หน้าหนูแห้งมากเลยอ่ะพี่มีครีมตัวไหนแนะนำไหมคะ
เฮ้ยไอ้พุทธเอ้ย
ถามมึงหน่อยมึงหายแล้วหรือไง
ฮัลโหล
หลิน พี่ขอโทษนะ
ง่ายๆเลยรักใครก็เลือกคนนั้น
หลินไม่รู้เว้ย ว่าหลินรักใครอ่ะ ถ้าเราทำให้รู้สึกแย่ เราขอโทษนะ
ขอโทษทำไม เราไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อย พี่กะเลพี่ จริงน้องคนเนี้ย เขาเห็นผีอะพี่ ถามจริงอะในบ้านนี้มีผีปะ
มี
รู้จริงนะเราอะ
เขามายังไงอะไรยังไงอะพี่
พอเหอะ ข้อมูลเต็มบ้านแล้ว
อะไรยุกยิกยุกยิกอยู่นะ